สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อย100โลนะคะ วันนี้เปิดห้องเครื่องมาแบบนี้เพราะว่าอยากโชว์ห้องเครื่องก่อนเลย ว่าห้องเครื่องเนเน่คันนี้นะคะ แห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้ม และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้นะคะ เหมาะกับอาชีพอะไร ราคาเท่าไหร่ แล้วมีเงินเท่าไหร่ออกได้ค่ะ มาเนเน่ดูตั้งแต่ห้องเครื่องเลยลูกค้าจ๋าคันนี้เครื่องยนต์ 1.6 นะคะ เครื่องยนต์แบบว่ากลางๆ ไม่ถึงกับแรงไม่ถึงกับใหญ่ไม่ถึงกับแบบเล็กจนเกินไปนะคะ และห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะ คันนี้เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวสปาห้องเครื่องให้นะคะ ล้างทำความสะอาดให้ใหม่ทั้งหมด ตัวนี้แบตเตอรี่เนี่ยเปลี่ยนมาให้แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ตัวกรองอากาศเปลี่ยนให้ด้วยนะ เดิมทุกจุดนะจ๊ะ รอยอาร์ครอยมาร์กยังอยู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงสักนิดนึงก่อน นี่เห็นหน้าแบบนี้แล้วบางคนรู้แล้วว่าคันนี้รถอะไรแบรนด์อะไร แต่ยังไม่รู้ว่า เอ้ย มันรุ่นอะไรวะ คันนี้นะคะคือ TOYOTA COROLLA ALTIS นะคะ กระจังหน้านะจ๊ะ ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะ ดันโลโก้ที่เป็นโครเมียมขึ้นมาเลย ตาไฟนะคะ ใสๆเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ใสปิ๊งยิ่งกว่านี้อีกทุกคนนะ ตาไฟนะคะ เป็นตาไฟแบบฮาโลเจนนะคะ ใครที่ชอบหน้าประมาณนี้มาจับมาจองได้เลยนะคะ และคันนี้มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเน่ๆดูแลให้ไม่ได้ไปสภาพนี้แน่นอนบอกเลยว่าเอาไปแบบสวยๆนะคะ มาดูที่ด้านข้างกันจ้ะ คันนี้นะคะ สีรอบคันสวยๆเลย สีบอลเทานะคะ ใครที่ถูกกับสีบอลนะ มาจับมาจองได้เลย และรถคันนี้นะคะ เหมาะกับอาชีพอะไร ข้าราชการพนักงานเงินเดือนนะคะ และคันนี้ ผ่อนกันเบาๆนะคะ เงินเดือนไม่ถึง 15,000 ก็ออกคนเดียวได้ ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนผู้ร่วมนะคะ มาให้ดูที่ล้อก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะล้อนะเป็นแม็กอลลอยนะคะ จาก Toyota นะคะ ส่วนยางเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ มาดูที่กระจกมองข้างกันดีกว่า คันนี้นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวมีมาให้นะ มีสเกิร์ตด้านข้างมาให้นะ ที่จับที่เปิดรถนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วตัวนี้มีตัวกันเล็บมาให้ด้วยนะคะ มีตัวกันเล็บมาให้ น้องเป็นโครเมียมนะ เดี๋ยวตรงนี้นี่ทำความสะอาดให้ คิ้วมีมาให้นะคะสำหรับอันติดเลย แล้วก็ส่วนฟิล์มนะคะ เดี๋ยวเน่ติดให้ใหม่รอบคันนะ ติดให้ใหม่ไปเลยรอบคัน ขออนุญาตพาชมภายในสักนิดนึงนะจ๊ะ เปิดให้ดูสักนิดนึง นี่จ้า คันนี้นะคะ สีข้างในนะ เป็นสีออกเบจๆนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังทำความสะอาดง่ายทุกคน คันนี้นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ พวงมาลัย power นะ ใครที่ชอบนะคะ จับจองคันนี้ได้เลย และอีกจุดหนึ่งที่ต้องดูนะคะ ก็คือตรงนี้ จะเอาออกได้ไหมฮึบฮึบฮึบนี่จ้า รอยอาร์คนะคะ หลายๆคนงงว่าทำไมต้องดูรอยอาร์คนะจ๊ะ ให้ลูกค้านะคะได้ดู เพราะว่าคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม เอามาเป็นการรับประกันให้ลูกค้าได้เลย ว่ารถมาแบบสวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ ขออนุญาตเก็บสักนิดนึงก่อน นี่ คันนี้นะคะใครที่สนใจนะคะเนเน่ให้ดูรอบคันแล้วเดี๋ยวเนเน่จะมาบอกราคาคันนี้กันค่ะ คันนี้นะเป็นรถปี 2013 นะคะ ตัวนี้เห็นไหมเครื่องยนต์ 1.6 ตัว G นะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะรีบมาจับมาจองเลย รีบมาจับมาจอง โทรเข้ามาทักเข้ามาหาเนเน่เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่าง หรือใครนะคะที่อยู่ใกล้สาขาของเรานะ สะดวกมาที่หน้าร้านมาแล้วแจ้งเลยว่ามาหาพี่เนเน่นะ เพราะว่าคันนี้นะคะเนเน่ขายให้ราคาแค่ 305,000 บาทเท่านั้นค่ะ 305,000 บาทเท่านั้น และถ้าใครนะคะจองกับเนเน่นะ วันนี้เปิดโปรจองแค่ 1,000 วันรับรถนะคะ ได้น้ำมันเต็มถังไปพร้อมกับทองคำด้วย และช่วงนี้หน้าฝนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแถมร่มให้อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นห่วงสุขภาพลูกค้า เดี๋ยววันนี้นะคะเนเน่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เมื่อนึกถึงรถมือสองให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า